อินทผลัม ต้นนี้ สายพันธุ์ชิชิ ปกติจะมีอยู่4ต้น คัดออกต้นหนึ่ง ให้คุณป้าไป ยังไม่ออกลูกเลย ปีนี้ออก มา4จัน เมื่อก่อนออกไปแล้ว มาบ้างไม่มาบ้างเห็นไหมครับลูกแตก น้ำไม่เพียงพอ ปุ๋ยไม่เพียงพอลูกแตก ก็เอาไว้ ดูไว้ชม ถ้าสุกจริงๆก็หวานอยู่ ลูกใหญ่ด้วย นะครับอันนี้พันธุ์ชิชินะครับ ปีนี้ออกต้นเดียว ส่วน2ต้น จะรอดแลไม่รอดแล เจอ ด้วงบ้างเจอ สภาวะ ไม่ปกติบ้าง ต้นใหญ่นะครับแต่ไม่ค่อยออกลูก